มือของฉันนั้นแสนวิเศษ มีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่าง ชูหนึ่งนิ้วขึ้นมาทั้งสองข้าง แล้วแปลงร่างกลายเป็นเจ้าหนอนกระดึบกระดึบกระดึบ มือของฉันนั้นแสนวิเศษ มีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่าง ชูสองนิ้วขึ้นมาทั้งสองข้าง แล้วแปลงร่างกลายเป็น กระต่าย มือของฉันนั้นแสนวิเศษ มีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่าง ชูสามนิ้วขึ้นมาทั้งสองข้าง แล้วแปลงร่างกลายเป็น แมวเหมียว มือของฉันนั้นแสนวิเศษ มีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่าง ชูสี่นิ้วขึ้นมาทั้งสองข้าง แล้วแปลงร่างกลายเป็น แมงมุมลาย มือของฉันนั้นแสนวิเศษ มีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่าง ชูห้านิ้วขึ้นมาทั้งสองข้าง แล้วแปลงร่างกลายเป็น ดอกบัวสวยงาม สวัสดีค่ะเด็กๆ พี่ชื่อ Nuchchanart Kunwong นักศึกษาชั้นปีที่ 4 สาขาการศึกษาปฐมวัยค่ะ วันนี้พี่นักศึกษาก็มีกิจกรรมหนูทำได้มาให้เด็กๆได้ทำกันค่ะ เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวพร้อมอุปกรณ์ค่ะ แต่ก่อนจะไปเริ่มกิจกรรม เรามาอบอุ่นร่างกายกันก่อนดีกว่าค่ะ ท่าแรกนะคะ กางขาออกเล็กน้อยค่ะ จากนั้นนะคะ ยกแขนขึ้นทั้งสองข้าง เป็นแขนตรงเลยนะคะ ชูแขนขึ้นค่ะ แล้วก็นำปลายนิ้วมือนะคะ ไปแตะที่ปลายเท้าค่ะ ก้มตัวลงนับ1ถึง10นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ท่าที่2นะคะ ให้เด็กๆกางแขนทั้งสองข้างค่ะ แล้วหมุนเป็นวงกลมนะคะ อย่างช้าๆ นับ1ถึง10ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เก่งมากค่ะ ต่อมานะคะ ท่าที่ 3 ค่ะ ให้เด็กๆกางขาออกเล็กน้อย นำมือข้างใดข้างหนึ่งนะคะ ไปจับที่เอวค่ะ แล้วจากนั้นนะคะนำมืออีกข้างค่ะ ยืดแขนลงไป ตรงๆนะคะ นับ1ถึง10ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เปลี่ยนข้างค่ะ
สลับแขนอีกข้างไปค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อย่างไรบ้างคะ หลังจากที่เด็กๆได้อบอุ่นร่างกายกันไปเมื่อสักครู่ เหนื่อยหรือเปล่าเอ่ย แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มกิจกรรม เรามาเตรียมอุปกรณ์กันก่อนดีกว่าค่ะ โดยอุปกรณ์ของเรามีดังนี้ค่ะ 1. กระดาษ 2. ตะกร้า 3. เครื่องเคาะจังหวะ เมื่อเด็กๆมีอุปกรณ์ครบแล้ว เราไปเริ่มทำกิจกรรมกันเลยค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มทำกิจกรรมกันเลยค่ะ เมื่อพี่นักศึกษานะคะเคาะจังหวะให้เด็กๆหนึ่งครั้งติดๆกันนะคะ ให้เด็กๆเดินอย่างช้าๆค่ะ และเมื่อพี่นักศึกษาเคาะสองครั้งติดกัน ให้เด็กๆวิ่งค่ะ เมื่อพี่นักศึกษาเคาะจังหวะ 3 ครั้งติดกัน ให้เด็กๆนำกระดาษไปวางที่ตะกร้าค่ะ หลังจากปฏิบัติกิจกรรมเสร็จ เรามาผ่อนคลายกล้ามเนื้อกันก่อนดีกว่าค่ะ เอาละค่ะ เด็กๆนั่งลงนะคะ ยืดขาไปข้างหน้าค่ะ แล้วก็นำมือนวดนวดแขนเบาๆนะคะ นวดเบาๆเลยค่ะ นวดมือเบาๆค่ะ ค่อยๆนวดนะคะ จากนั้นนะคะก็นำมือไปนวดขาเบาๆค่ะ นวดทั้งสองข้างเลยนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับกิจกรรมที่พี่นักศึกษาได้นำมาในวันนี้ สนุกกันไหมคะ ค่ะ แต่ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ เด็กๆ อย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครอง ถ่ายรูปขณะเด็กๆ ปฏิบัติกิจกรรม ส่งมาให้เพื่อนๆ และคุณครูได้รับชมผ่านทาง Class Dojo กันด้วยนะคะ วันนี้เวลาพี่นักศึกษาก็หมดลงแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่คราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย